กูคอสเพย์อยู่
ได้เพื่อนเป็นตัวเลือกที่ดี
ปั๊บ
เฮ้ย
<laughs> เรียบร้อย คือกูว่าแจกันมันก็ อุ๊ย
นี่ไง เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน นี่ไงเรียบร้อย จังหวะดีซะด้วย ถึงขั้นบ้วนทิ้ง ใช่ไหมครับ
แล้วป้าแกก็ยังจะเอาแจกันแตกมาวางโชว์อีกนะ อ๋อ
โอเคเอาทุกอย่างไปใส่ในบ่อน้ำเขา
แล้วก็สบู่ กูรู้สบู่อยู่ไหน เราต้องเอารองเท้าไปซ่อนไว้บ้านป้าก่อนเว้ยอันดับแรก
ใช่ใช่ใช่ให้ลุงแกลืมไปก่อน
เราต้องทำทีละอย่าง มึงอย่าเพิ่งรีบเปิดรั้วมึงใจเย็นมาช่วยกันก่อนมาช่วยกันก่อน เราต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนเว้ย แล้วเราค่อย เอาทุกอย่างมาจุ่มน้ำพร้อมสบู่ โอเค
ได้เพื่อน
อันดับแรกเราให้ลุงนั่งก่อน เราหยุดก่อกวนลุงแกก่อน ขอโทษผมไม่ยุ่งกับลุงก็ได้ แล้วจ้องหน้าผมทำไม นี่ โอเค
ไปเพื่อน
พร้อมยัง
ไป
อุ๊ย ขอโทษครับลุง ผมไม่ได้ตั้งใจ
มึงคอสเพลย์ไว้ คอสเพลย์ไว้เอา
ไป <laughs> ไป เปิดประตู มาแล้วรองเท้าข้างที่หนึ่งมาแล้ว
ไป ไปโว้ย
ลุงครับกลิ่นเท้าลุงเนี่ย
ลุงกำลังเดิน
มันช่าง เหม็นเหลือเกิน
เป็นกูจะเป็นกูจะเดินไปไกลๆก่อน
ขอโทษครับลุง <laughs> สเตล
ไป stealth ก่อน
ลุงครับ ผมไม่อยู่แล้วลุงจะดูอะไรอีก
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงแกรู้สึกเหมือนมีใครแอบจ้องแกอยู่เว้ย
ลุงอย่าระแวง
ซึ่งกูว่ามีคนแอบจ้องลุงอยู่มากกว่ามึง
อยู่ข้างหลัง
<laughs>
ลุงครับ ไม่ใช่ผมหรอกที่พยายามจะ
ป้าแม่งที่เหี้ย
ทำอะไรลุงอ่ะ อีป้าข้างหลังลุงนั่นนะ <laughs> น่ากลัวกว่าผมอีก โอเคลุงยกลุง
ไปจังหวะนี้แหละเพื่อน
กั้นหายใจไว้
ไป ไปเร็ว ไปเลย ไปเลย ไป เอ
เร็วเร็วไปเยี่ยเปิดประตูให้กูสิ
กลัวไหมกลัวไหม
เอากูเปิดประตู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 แล้วกูได้รองเท้าแล้วเก่งมากกูได้รองเท้าแล้ว
อืมเป็นไปเลยเพื่อน สุดยอดไปเลยเพื่อน
นี่ เราเตรียมพร้อมก่อนนี่เรามี ถุงเท้าสองข้างอยู่ตรงนี้กลิ่นตุตุ ยังไม่ได้ซักแล้วก็มีเสื้อในอยู่นี่
แล้วก็มีบลา
แล้วก็มีรองเท้าสองข้างอยู่นี่ใช่ไหม
เอา ใช่เดี๋ยวเหลือ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอากลับมาก่อนกลับมาก่อน ขอดูอีกทีดิ
โอเค
เราต้องอะไรบ้างบรา
มีปลาถุงเท้า
pair of sock slipper แล้วก็สบู่ โอเคงั้นเดี๋ยวมึงให้มันทะเลาะกันแล้วเราเอาสบู่
ใช่ สบู่อยู่ไหน
อยู่นี่
โอเคเพื่อน มึงไปเอาสบู่ได้มันจะทะเลาะกันละ
โอเคมันจะทะเลาะกันแล้ว
นี่ไง
ไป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 เลยไปไปเราต้องซักที่ไหนวะเราซักที่นี่เหรอใช่เหรอ
ใช่เพื่อน นั่นแหละนี่คือการซักละมึงต้องใส่สบู่ลงไปก่อน
ใส่สบู่ลงไปแล้วใส่สบู่ลงไปแล้ว โอเครองเท้ารองเท้า
บลาเว้ยเพื่อนบลา โอ้ยเพื่อนกูติด เหลือถุงเท้าคู่หนึ่ง
ถุงเท้าถุงเท้ามาเร็วเร็วเร็วถุงเท้าถุงเท้า ได้หนึ่งข้างแล้วอีกหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้าง มามามาไปพร้อมกัน มา
อืม
ว้าวบรึบ
เดี๋ยวนะต้องตีน้ำสบู่ก่อน
เรียบร้อยดู watching
วู้ฮู้ซักก่อน
ซักซักเอาให้สะอาด เฮ้ยหยิบป้ายแล้วเว้ย เดาไม่ได้ไม่ยากหรอก
อืม อืม
โปรดระวังห่านโอ้ย ลุงมึงเป็นอะไร
แก
ไหนดูซิ
แกเอาป้ายไปทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าป้ายไปแล้วดังนั้น
อ้าวลุงแปะแล้ว
ไอ้เหี้ย
make someone pull the pipe ฮะ
ภูมิเดอะ อะไรสักอย่างโหลดอะไรวะเนี่ย
ก็น่าจะอันนี้แหละ
ใช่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 
แล้วเราต้องทำอะไรกับมันนี่นึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว นี่มาปล่อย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 นี่อย่างนี้เว้ย
ทำอะไรวะ
เอามาเดี๋ยวป้าแม่งตัดเว้ย
เอา
ใช่ป่าวะ กูว่าต้องใช่ชัวร์นี่ป้าแม่งต้องตัดเว้ย
ทีนี้แผนการ วายป่วง
แล้วเดี๋ยวมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับดอกไม้ดอกนั้นเว้ย
วางแหละรอดูรอดูความนั่นไง
เรียบร้อ
เย็ด
ย อีป้ามึงซ่อนมึงซ่อน
เดี๋ยวนะ นี่ไอ้เหี้ยมึงทิ้งเลยเหรอ เฮ้ยลุง
มึงซ่อน
กูมี
มึงซ่อนไม่ได้หรอกป้าหลักฐานคามือมึง
หลักฐานทนโทษนี่ไง
โอ้คาปากกูจริงๆแล้วอะ
นี่ไง หลักฐานมึงทนโทษ
ป้าพยายามไปหาอะไรสีม่วงๆเอ้ยนี่ไงป้าจะเปิดโลกใหม่ให้เราแล้วเว้ย
เปิดอะไรไม่รู้แต่กูว่าไอ้เหี้ยบ้านสองหลังนี่มันรักกันดีแหละ
นี่แหละป้าแม่งเปิดแล้วนี่เปิดแล้วเปิดฮึบโอ้โหอุ้ย
เหี้ย ป้ายเหี้ยนี่แม่ง ไม่ถูกจริตกับเราเลย
มีทุกที่อ่ะ
เพื่อนกูติด
เอาลุงอยากได้ดอกไม้เหรออ่ะสานสัมพันธ์กันเร็วลุง อ่ะผม
เออทะเลาะกันแล้วเพื่อน
โอ้ยอีป้ากู
เขาทะเลาะกันเรื่องดอกไม้แล้ว
อย่าทะเลาะกันโอ้ยโอ้ย เนี่ย เราหย่อนลงไป
โอเค ว่าเราสามารถเอาทุกอย่างมาเทลงในนี้ได้นะเพื่อน
ไม่ได้ อันนั้นใหญ่ไป เราหย่อนเหรียญลงไปก่อน
โทษที
ท่านเทพรักษ์ครับ ผมหย่อนเหรียญลงไปแล้ว ทำไมผมไม่ได้อะไรกลับมา มีการสะบัดตูดโชว์ด้วย อุ้ย
ท่านเทพรักษ์ครับ
เสียงมันก้องว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยป้าแม่งซ่อมว่ะ ระหว่างที่เราไม่อยู่ป้าได้ทำการซ่อม
ยอด
แจกันเว้ย
เพื่อนเดินมาทางนี้หน่อย
มานี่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 
เดินมาทางนี้หน่อย
กูเอาแจกันไปแตะอีกรอบแล้ว
เหี้ยสุดยอดจริง
อ่ะลุงผมเอาแจกันมาให้ ดูซิลุงจะเรียนรู้ไหม ลุงไม่เรียนรู้หาอะไรเลย
เหี้ย
ลุงโง่
ไม่มีการเรียนรู้เหี้ยอะไรทั้งนั้น